สวัสดีครับ นอกลู่วันนี้เริ่มต้นที่นครศรีธรรมราช
ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลวัดท่าโพถนนท่าโพตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช หลังเลิกเรียน น้องๆผู้ชายวิ่งกรูกันมาที่ร้านนี้มาทำอะไรกัน คำตอบมานั่งตักปลากัดแฟนซีเป็นปลากัดสวยงาม เจ้าของร้านคือคุณคัดเนตรคงพันธ์หรือคุณไปนำปลากัดตัวเล็กมาใส่กระมังใบใหญ่ให้เด็กๆใช้ไม้ตักขึ้นมาใส่เหยือกที่เตรียมไว้ให้ ตักได้ไม่อั้นจนกว่าไม้ตักจะทะลุ คุณไปขายไม้ตักให้กับเด็กๆไม้ละสิบบาท ตักได้กี่ตัวก็เอากลับบ้านไปได้เลย ไม้ตักเป็นกระดาษ หากกระดาษตักเปียกน้ำจนเปื่อยยุ่ยขาดก็ตักต่อไม่ได้ เสร็จแล้วก็นำปลากัดที่ตักได้ให้ทางร้านใส่ถุงกลับบ้าน สาวน้อยคนนี้ได้ปลากัดหนึ่งตัวจากการใช้ไม้ตักหนึ่งไม้ในราคาสิบบาท
ตักเท่าไหร่อ่ะยี่สิบ อ๋อ
ส่วนใครไม่อยากตักก็มีปลากัดใส่ในขวดให้เลือกซื้อได้เลย ราคาตั้งแต่ยี่สิบบาทจนถึงร้อยบาท อย่างปลากัดหางลายธงชาติไทยตัวนี้ราคาเจ็ดสิบบาท กำลังเป็นที่ต้องการ หนุ่มน้อยสองคนนี้ซื้อปลากัดกลับบ้านคนละหนึ่งตัวหมดเงินไปคนละสี่สิบบาทเงินที่แม่ให้มากินขนมซื้อปลากัดหมดแล้ว คุณไปบอกว่าช่วงนี้ปลากัดแฟนซีเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นและเด็กๆคุณไปจะออกมาขายในช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ปลากัดแฟนตาซี
อ๋อ
ตอนนี้มันเด็กมันชอบกันอยู่ไงช่วงปีนี้มันกำลังมาบูมให้เขาตักไม้ละสิบบาทครับ
ไม้ละสิบบาท
แล้วตักได้กี่ตัวก็เอาไปเลยครับ
อ๋อ
ไม่ขึ้นวิ่ง
อยากแนะนำให้เด็กๆผสมพันธุ์ปลาเองครับ สนุกง่ายและได้เงินด้วย ลุงนุเคยทำเมื่อ หกสิบ ปีก่อน